อืม
ถ้าอยู่แล้วบ่าย่านย่านผู้สงสัยเพิ่นสิหยิกหัวไก่น้อยมาห้อยขาย
<laughs> ใช่เหรอ โอ้ยเนาะ
บ่แม่นติล่ะ
อืม สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับ มื้อนี้มาพ้อแหละครับช่องฮ่องป่ง Channel ครับ มื้อนี้ก็อยู่กับยายหลอนนะครับพี่น้องมากินข้าวเที่ยงนำกันครับพี่น้องนะก็ก็ได้มีส้มผักนะครับแล้วก็ ตำบักหุ่งเหิ่มด้วยเนาะ
แม่นตำบักหุ่งเหิ่มใส่ปูดอง
กับ กับอิหยังแม่นี่
โอ้ย
กับ ย่างไก่น้อยย่างคือทอด
ย่างไก่น้อยทอดไก่น้อย
เออ ทอดไก่น้อยพี่น้องทอดไก่น้อยเด้อนะครับขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนอื่นนะครับก่อนที่ไปกินก็อย่าด่าหมาเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> อย่าด่ากันเด้อเพราะว่าไก่น้อยเนี่ยผมซื้อมาจากตลาดนะครับเป็นไก่เขาเอิ้นว่าไข่ไข่ไก่ลูกเนาะแม่เนาะ
ไก่ลูก
มันมีไข่มีเสาะไข่ไข่มาจากไข่จางหั่งนะพี่น้องมีไข่ไข่เข่าไข่ลูกเนาะอันนี้ไข่ลูกเพิ่นเอามาเสียบเสียบไอ้เสียบมาทอดมาปิ้งขายพี่น้องนะครับ
แม่น บ่แม่นนกแม่นหนูดอก
บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นไก่น้อยที่ว่าอันนั้นมาฆ่ากินเด้อพี่น้องเด้อแม่นเนาะ เดี๋ยวว่าวันนี้เว้าก่อนย่านพี่น้องด่าเฮานะ
แม่น เออ ไปเห็น
เห็นอยู่ตลาดพี่น้องก็เลยซื้อมาซื้อมาเนี่ยคือไม้ละยี่สิบบาทอ่าสามสามไม้ห้าสิบบาทก็เลยใส่ได้มาร้อยหนึงพอดีเอาแม่กินรถแม่
เพราะว่ามันเป็นตาแซ่บเนาะก็เลยคิดอยาก
อืม อืม มันเป็นตาแซ่บพี่น้องก็เลยเอามาลองเบิ่งกระซ้ำไก่
กระทาน
อ่าไข่ก็ไข่ไข่เข่าไข่ลูกนั่นแหละอันเดียวกันไข่จางหั่งพี่น้องเอาเอาแม่กินข้าวก่อนกินข้าวมานำบ่
มาพี่น้องมากินนำกันเด้อ
มีติ๊บข้าวอยู่บ่นี่
โอ้ยเอามาอยู่หั่นแหล้วติบข้าวโอ้ยเป็นตาแซ่บ
อืม อืมติ๊บข้าวนะ ตำบักหุ่งก็ตำบักหุ่งเหิ่มใส่อัน อันนี้พี่น้องใส่กระปูนะครับ เมนูบ้านๆง่ายๆมื้อนี้ครับมื้อนี้ กินไก่กินปลาแล้วอ่ะมาลองเบิ่ง ไก่น้อยอีกไก่กินเป็ดกินปลาแล้วมากินไก่น้อยพี่น้อง <laughs> ไก่น้อย จะ
<laughs> ไก่น้อย
อย่าหายกันเด้อติเอาสดน้ำด้วยเด้อ
อย่าหายอย่าด่าเด้อบ่มันบ่แม่นนกเป็นหนูดอก เพราะว่า
อืม
มันเป็นตาแซ่บเพื่อว่า
แซ่บของแท้เลยพี่น้องมามาแซ่บๆเหมือนกันนะครับเด้อ กินข้าวเที่ยงนำกัน อืม
มาเด้อพี่น้องกินข้าวเที่ยงเด้อนี่เด้อ
กินโลด
ตำบักหุ่งเหิ่ม
พุ่นน่ะไก่น้อยเดี๋ยวพี่น้องว่า
กับทอดไก่น้อย
แต่ที่โตนมันบ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อเพราะบ่ได้ฆ่าบ่ได้มันดอก เนาะแม่เนาะ
อืมไปพ้ออยู่ตลาด มันคือเป็นตาแซ่บ
เว้าก่อนเว้าลัดพี่น้องก่อนย่านพี่น้องหายว่าซั่นมาพี่น้องเด้อ
เขาสิสงสัยว่าฆ่าไก่น้อยย่างเนาะ
อืม
บ่แม่นบ่ได้ฆ่า ไปเห็นเขาเจ้าทอดอยู่ตลาด
อืมแซ่บไหมอืม
ไก่ลูกเขาเจ้าเอามาทอดห้อยขาย
<laughs> ไก่น้อย อืมจุ่มมัน
อืม โอ้แซ่บอีหลีพี่น้อง
นี่ส้มมาพี่น้อง
เด้อข้าวนำกันเด้อ
ส้มมักบัวมันเก่าอ่ะ
อืม
ได้หลอนขันไว้
อืม ใครยังหากดอยู่พี่น้องมั้ง
อืมมันดีเว้ยเนาะ
อืม ไก่น้อย
อืมตำบักหุ่งเหิ่มแซ่บขนาดนี้แม่นเนาะ
แบบนี้ อยู่ตัวละคำเนาะ
ตัวละคำมา อืมหอยสมัยเว้ย เดี๋ยวพี่น้องตกใจ
ฮ้อนๆบรรยากาศกินน้ำหอมใหม่พี่น้องกลางทุ่งนา ลมเย็นสบายสบาย มาเด้อพี่น้องกินน้ำกันเด้อ ตำบักหุ่งเหิ่มอย่างดี บ่ดีเป็นไดเว้ย
แค่ว่า
แถวบ่ดี ทำบ่ได้ตามเป้า
ทำไม
ตำบักหุ่งก็แซ่บครับ
อืม น้ำหูเสียบไป น้ำหูพี่น้องเหี่ยมเนาะ
ฝีมือเจ้าของ
เป็นอาหารบ้านๆง่ายๆไปหน่อย อืมแซ่บของแท้แม่เนาะ
แซ่บบ่ตำบักหุ่งบ่
อืม พอดีกำลังเป็นพอดี
แม่นอยู่
อืม แก้วใหญ่พอดีพี่น้อง มันเป็นไก่ ไก่ห่างๆแม่เนาะไก่ห่างเป็นไก่ลูกนะ
อืมยังเป็นลูกอยู่ค่ะก่อน
เขามาจากไข่มันพี่น้อง
คือว่ามันอีหยังเนี่ย เนี่ยมันไก่
ที่เรียกว่ามันนกสิ
มันก็แซ่บแล้วมันกรอบอืม ฮะ งับ เออก็ขอ
เนาะ
อืม
ตำในกระปู
ก็ยังขอบขอบอยู่ มาหยำก็บ่ขอบ หึ
แซ่บๆยามเที่ยงนะพี่น้องเด้อ อืมแซ่บอยู่เว้ยเนาะ สมพักพอดีเป็น
พอดีเนาะ
อืม เผ็ดแต่บัดนี้ว่าแต่บ่เผ็ดไป
อืมคือหลายขานี่แหละยำว่า
อืม
กินแต่ไข่บ่
เรากิน พี่แม่ <coughs> จิ้มน้ำจิ้มนี่แม่ คำละโตไปหลด
เฮ็ดน้ำจิ้มอย่างดีพี่น้องเอ้ย
ยังอย่างพี่น้องว่า กินเมนูพิสดาร <laughs>
บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อดอก บ่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตดอก กินเจ้าของตายแล้ว
จะกินของตายตัวละ
ถ้าอยู่แล้วบ่าย่านย่านผู้สงสัยเพิ่นสิหยิกหัวไก่น้อยมาห้อยขาย
<laughs> ใช่เหรอ โอ้ยเนาะ
ประมาณซี้ล่ะ
อืม
โอ้ยไปท่ารุ่นปานนั้นดอกเว้ย อืม เฮ็ดได้เฮ็ดดีเว้ย
แซ่บกว่าไหนเนาะ
เห็นว่าจะเขาเจ้ายก เจ้าของบ่อยากไปซื้อซ้ำ คนมัน
ให้ตุนมันดิ
บ่แท้มันมันไข่ห่างห่างไม่ไข่
อืม
มันเสียบได้เสียบดีอะ กรอบกรอบเลยมามา
อืม อืม แซ่บเนาะ
แซ่บเลย
อืมแซ่บครับ แซ่บของแท้เลย
แซ่บอีหลีพี่น้องมาเร็วมากินนำกันเด้อ ขึ้นหอดจังหน่อยนมได้เฮายำกวาบกวาบอยู่ ยำบ่ได้นะแม่บ่ได้
บ่
เจ็บแขว
อืมถอดเอามาถอดแซ่บ
แซ่บยังวะ
ซื้อมาได้เสาเนาะมากินเที่ยงมันก็
เนาะ
เศร้ากรอบเลยเนาะ
อืม
อืม
เดี๋ยวมันปลาแบบว่าตลาด เช้ายำกรอบๆเนี่ย
อืม
สวยๆมาเช้ากรอบ พอเอาลงอีกหน่อย
เนาะ
ก็เอาลงน้ำมันนี่วะ
เอาไปถอดไหมแบบ
อืม อืมแซ่บดีของเขาเด้อ
อืม
ไปหน่อยก็ได้ ไปบอกพระลูกไปข่าว่า เฮ้ย
อืม
เจ้าไปจับนกมาจะใส่กระดกกระเดียด มันบ่แม่นเขาเจ้าว่า
เออ
เดี๋ยวจะใช้เหลืองหลายค่ะ
<laughs> เบิ่งไก่บ่ไก่หน่อยแห้งตกใจหน่อยเนาะ
ลูกไก่ห่างๆเอ้าไก่น้อยๆจะไปเอามาเฮ็ดหยังมันตัวน้อยๆเพิ่นว่าได้บัด
เออ
จะบ่ที่ตนมันบ่
อืม
ก็เสียบหัวเสียบหัว บ่แม่นไก่ห่างๆมันตายแล้วเพิ่นว่า
<laughs> ไก่ห้างอยู่ในไข่พี่น้อง
อืม
มันอยู่ในไข่
ใครไม่ใครเขาบอก
มันอยู่ในไข่นะครับ เพิ่นก็เลยเอา เอามาเสียบหัวมันตายแล้ว
เจ้าของ ไปท่วงเขา เป็นตาหัวเจ้ะ
สุดท้ายก็ซื้อกิน
ว่า
<laughs>
ก็เลยว่าของโปรดตัวนี้เลยว่า ซื้อกินแล้วเว้ยซื้อมากินแล้วเว้ยยำขอบขอบอยู่ ร้านมันยำขอบขอบ
อืม
ไก่ตัวไปนอนแล้วนะ ไก่พี่ไข่มันน่ะไข่มันเนี่ยอ่ะเห็นบ่
อืม
ไข่มัน
มันก็มีไข่ปะ
ไข่ยังวะ ไข่น้อยบ่
ไข่อยู่ในไข่ปะ
อืม
ไข่อยู่ในไข่
ไข่อยู่ในไก่ โอ้ยแซ่บหลายพี่น้องทั้งกินแซ่บแซ่บทั้งเผ็ด
เหงื่อแตกเหงื่อแตก ยายร้อนเหงื่อแตกเหงื่อแตกแล้วมัน
มา
เผ็ดเดือนวะ
ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บเว้ย
เจ้าคือตำเผ็ดแต่บ่
เผ็ดอีหลีอยู่
ยายร้อนตำเผ็ดขนาดวะ อืม อืมคำละตัว อืม
มันประกอบไปยังเพื่อน คือมันจะเศร้า
มันเชียง อืมมันเชียง มันสิบายแล้ว เยี่ยมครับผม
เขาอีมือกันแล้ว เบิดสามสี่ตัวเลยเว้ย เอาอีกก้อนคำหนึ่ง สิอิ่มดีก็ได้ จำปูดอกอีกเป็นหัก
สดกันหน่อย
อืม
บ่อิ่มมือเถื่อนี่มัน <laughs> ใหญ่ก็ได้
ปูดอง แก่เพชรก่อน เผ็ด
อืมเผ็ดเลย อิ่มไหมอิ่มเจ้า
อืมเด้อ
เอาครับ คลิปนี้นะพี่น้องเอาซ้ำหนึ่งก่อนนะพี่น้องเนาะก็ได้ปิ้งไก่น้อยพี่น้องแล้วก็ตำบักหุ่งเหิ่มใส่กับปูเนาะแล้วก็มีสมผักนำสมผักบัว แซ่บของแท้พี่น้องเด้อ
ปูดอง
ก็สุดท้ายนี่ก็บอกไปก่อนนะครับอย่าอย่าว่ากันอย่าดราม่าเด้อพี่น้องเด้อมันเป็นไอ้ ไก่ห่างหั่ง ไก่เอ่อเขาเรียกว่าไข่ลูกนั่นล่ะไข่ลูกมันมีของอย่างนั้นไหมเนาะ
ว่า ขออภัย
ไข่ห่างมีสองแบบมันบ่ไข่เขาไข่ลูกอันนี้เป็นไข่ลูกแต่ว่าเขาเขาแกะออกมาแล้วมาเสียบหัวแล้วมามาปิ้งหรือมาทอดพี่น้องอยู่ตามตลาดอันนี้ผมซื้อมาเด้อพี่น้องเด้อ
แม่น มาทอดมาทอด
บ่ได้ขาไก่หน่อยดอกพี่น้องบ่ได้เฮ็ดบาปมันดอก <laughs> บอกพี่น้องก่อนเดี๋ยวสิว่ากันนะครับ เอาก็ขอบคุณพี่น้องทุกทุกคนนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่องฮ่องป่ง Channel ขอบคุณกำลังใจทุกทุกคนนะครับที่มีให้ต่ออ่าอ่ายายหลอนกับฮ่องป่งนะครับเราจะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้องจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนำนะครับเพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปเนาะเอามีหยังฝากพี่น้องบ่
แม่น ขอขอบคุณพี่น้องคือว่าติดตาม ตลอดมา แจ่วบองขน่อยว้า <laughs> ว่าแม่น
<laughs> สุดท้ายเอากะ
แจ่วบองค่ะ
กะ ฝากแก้วบองยายหลอนนำพี่น้องเด้อนะครับอ่าอยากให้พี่น้องเขามาคอมเมนต์นำแน่นะครับ <laughs> แซ่บหรือบ่แซ่บก็ให้คอมเมนต์นำแน่กันนะครับว่าเฮาจะได้ถ้ามันบ่แซ่บก็จะได้ปรับปรุงแก้ไขนะพี่น้องเนาะแต่ว่าแต่ว่าส่งไปก็ มีแต่ผู้ว่าแซ่บไปแล้วแม่เนาะอืม
กะ
อืม
ขอบคุณหลายๆยังวะ
ก็ พอดีมีผมส่งให้ผู้นึงเขาเขาอยู่ต่างจังหวัดพี่น้องส่งส่งสลับชื่อกันโอ้ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อนะที่ส่งไปผิดเนาะครับเนาะแต่ว่าส่งไปให้ใหม่เรียบร้อยละน่าจะฮอดเร็วอยู่นะครับเอากะสุดท้ายนี่ก็ขอบคุณพี่น้องทุกทุกคนเดี๋ยวพอคลิปหน้าอ่ายายหลอนครับฮ่องป่ง ไปแม่สวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ